VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
เดี๋ยวครู ขอบัตรประชาชนด้วยครับ เพื่อความชัดเจนในการจับนะครับเดี๋ยวมาแล้วไม่ตรงชื่อเตรียมบัตรประชาชนออกมาเลยนะครับ179นะครับไม่ได้
ก็ได้178นี่ก็78ล็อก
นายมาดูครับมาดู
เมงบัตรเขาอะ เมง
วงส้มจีนนะครับ
บัตร
ขอบัตรประชาชนให้น้องดูด้วยนะครับมาครับ
นี่คนได้อยู่นี่เนี่ย ไปอยู่ใกล้แต่ไฟดูดผัวมีเมียใหม่อีกเลย
ลองคู่เลยฮะ199ไม่ได้ครับ นางสาวเรนูนะครับสุนทรธรรม นางสาวเรนูสุนทรธรรมนะครับเชิญครับ595ท่านนะครับได้แค่78นะครับ
ก็ต้องป้ายเขาเขียน1คนต่อ2ล็อกใช่ไหม
202ครับไม่ได้นะครับ นายสุพัฒน์ ธรรมโพธใช่ไหมฮะนายสุพัฒน์ธรรมโพธ อยู่ไหนครับพ้นนะฮะ เตรียมตัวเลยนะครับ267ไม่ได้ครับ อันนี้ชื่ออะไรครับอลิสลานะครับเชิญเลยครับ นายกิติครับวัฒนานันท์นายกิติวัฒน์ ยายบอกบนหลวงพ่อแดงไว้ด้วย โอ้500กว่าครับ นางวันดีอินสกุลวันดีอินสกุล นางจำเลียง เดี๋ยวครับวันนี้ชื่ออะไรครับสำนวย24สำนวยได้24ครับได้ครับ วันดีครับ วันดีจำเลียง สุวรรณีอินสกุล นางสาวลำไยอินสกุล
ยังเลยเว้ย
ดีนายวันชัยชื่นใจวันชัยชื่นใจสุชาดา นรสิงห์นางสาวสุชาดานรสิงห์ มานะชัยนะครับ ดวงตะวันมานะชัยอยู่ไหนครับ13ล็อกสุดท้ายครับ
13ล็อก
มานะชัยใช่ไหม วันชัยครับ วันชัย สุชาดานรสิงห์
เดี๋ยวจับ66ให้
สุชาดาครับ
<laughs> จะเหลือไหม
นางสาวสศิธร หวานสนอสศิธรหวานสนอ นายพีรพล พีรพล พีรพลนามสกุลอะไรครับ ฮะ สวรัตน์ธรรมวงศ์ วายวัฒ วัชนะ ประจงหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ เชิญครับเชิญ วัชนะเหรอ วัชระ นายอนุวัฒน์ สุขสันต์ เดี๋ยววัชนะใช่ไหม วัชระนี่55 55อนุวัฒน์ นายศักดาภูเงิน ศักดาภูเงินนางสาวปรัญจง พรหมศิริบรรจงพรหมศิริครับ บรรจงครับอยู่ไหนครับ นายจุ้นศรีสวัสดิ์ นายจุ้นศรีสวัสดิ์นายประวีศรีภัย ศักดาครับบรรจงแล้วก็จุ้นนะครับ นางอรพัสยาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอิ่มเอม นรเศรษฐ์ ใช่ไหมครับ อิ่มเอมนรเศรษฐ์ปวีครับปวี ธมนวันมาเลยครับเดี๋ยวนะฮะ ก็นี่ไง จับได้เลยครับ นางสาวณัฐวดีจำเนินพิษ ณัฐวดี นายพานุวัฒน์วิจิตรสมบัติพานุวัฒน์วิจิตรสมบัติ นางสาวบุญส่งเกตพัฒน์ พานุวัฒน์หรือเปล่าวิจิตรสมบัติ บุญส่งเกตพัฒน์บุญส่งเกตพัฒน์ นายนุกูลปะจันศรีนุกูลปะจันศรี บุญส่งครับหมายเลข4บุญส่งได้หมายเลข4นายนุกูลปะจันศรี นี่อะไรครับประดิษฐ์หรือเปล่า ประดิษฐ์ใช่ไหมครับ นิตยาครับ26นิตยาได้เบอร์26สาวรสครับ นางสาวสาวรสชื่นใจ นางสาวชายาศรีวิชัยนะ นายสมชายดวงจันทร์ นางสาววิภาวดีแสนสมุทร เสนสมุทรหรือแสนสมุทร สาวรสไม่ได้ครับ ชายา ชัญญาเหรอ
4 แผ่น
ศรีวิจัย
กระดาษ4 แผ่นก็เกือบ80 คน
สมชายครับดวงจันทร์10 ล็อกสุดท้ายครับ10 ล็อกสุดท้าย วิภาวดีครับ74ครับ74 74วิภาวดีครับ กิตติศักดิ์สุวรรณมณี 9ล็อกกับอีก100ท่านนะครับ เหลือ9ล็อก นางสาวยุลาสุเนศ ยุลาสุเนศนายถาปกรณ์อินทมณีถาปกรณ์อินทมณีสุภัทราบุญคู่สุพุทธ
ถอยมังกรครับ
ยุลาครับ ยุลาสุเนศครับ ถาปกรณ์ต่อเลยครับ สุภัทราบุญคู่
ใบเรายัง เปลี่ยนใบยัง
เปลี่ยนแล้วพี่ เปลี่ยนแล้วเหรอ เออ
ไม่ใช่ ยุลาอยู่ไหนครับ สุภัทราบุญคู่ นายสังวานอินทมณี นางผู้นากรมาปัดเทียบ สังวานครับ คุณากรอยู่ไหนครับ ยกมือด้วยนะครับยกมือด้วย ยุลาครับยุลาอยู่ไหนครับยุลา ยุลาสุเนศยากินเมืองสัญญากินเมืองนางสาวอุษาพงสมบูรณ์ อุษาพงสมบูรณ์ นางปานีสุขศิลป์ปราณีสุขศิลป์พนิดามาประเทียบนางสาวพนิดามาประเทียบ สัญญาครับกินเมือง8ล็อกสุดท้ายครับ อ้าว สัญญาครับ51 51อุษาหรือเปล่าครับ ปานีครับ ปานีสุขศิลป์หรือเปล่า ครับคนไหนชื่อปานีครับสุรินทร์คุ้มชน สุรินทร์คุ้มชน นางโลซ่า ซบเผื่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ โลซ่าซบเผื่อน อันนี้ใครครับ สุนีหรือเปล่าครับ58สุนีได้58ครับ สุรินทร์ครับ สุรินทร์คุ้มชนครับ
ถึงใบให้จับที่
พรชนิด ใหญ่ยอดใช่ไหมครับพรชนิดใหญ่ยอด พรชนิดครับ
60 คนสุดท้ายกับ 6 ล็อก
ใช่ใบเราป่ะเนี่ย
10-1ครับ10-1เนี่ยครับช็อตสุดท้ายครับช็อตสุดท้าย 60 คนสุดท้ายกับ 6 ล็อกสุดท้ายนะครับ
นางพรพัฒน์กรฉัตร มีไหมครับ พรพัฒน์กรฉัตรนางสาวจุรา จารุวรรณ34จารุวรรณ34นางสาวนิวารินจุไลนิวารินจุไลนางสาว
ยัง
นาฤดีเลื่อมสำราญเสื่อมสำราญหรือเลื่อมสำราญเนี่ยครับ
เหล ยอีก5 ล็อก
นางมยุรีรัตนธรรม นิวารินครับชูมือด้วยครับ
5ล็อกสุดท้าย
ชื่ออะไรครับนิวารินอยู่ไหนครับยกมือครับ นฤดีเลื่อมสำราญครับ
3ล็อกสุดท้าย ก็ถ้าไม่แยกกลับบ้านไปด้วยกันแล้ว
รัตดาครับ กันมณีวันมณี นางสาววันมณี นาคูณ
เอาไปเหรอ
วันมณีครับ อยู่ไหนครับ วันมณีนาคูณครับยกมือครับ นางรุ่งนภาจันกำจร
เขาอาจจะจับไว้ให้ก็ได้หรอก
รุ่งนภาจันกำจร นายสายหยุดวิเศษสายหยุดวิเศษ นายเอกลักษณ์ถาวรสาลีนายจักรินถาวรสาลีนายอนุรักษ์นิ่มมากนายพีรศักดิ์เจริญสุขนายชนะศักดิ์จินทอง ต่อคิวเลยนะครับ
ฮะ
3 ล็อกสุดท้ายครับ
อะไรนะ
ลุงนภา
ยังอ่ะ
คนไหนลุงนภา
มีก็ อะไรไม่ชื่อวะ
คนไหนชื่อลุงนภา สายหยุดครับ โอ้104ออกไปข้างนอก เอกลักษณ์ครับจักรินอนุรักษ์พีรศักดิ์ชนะศักดิ์3 ล็อกสุดท้ายครับ146ครับ จักรินครับ160เอาละครับ อนุรักษ์379พีรศักดิ์336ชนะศักดิ์ อันนี้อะไรมือใครเนี่ย 496ครับไม่ได้นะครับ นางสาววรัญญาน้อยนางวรัญญาน้อยนาง
40 คนสุดท้าย
นาย
เหลืออะไรนะ3ล็อกอ่ะ
นางสาวอัชราสุวรรณมณี420ครับไม่ได้20อัชราครับ นางสาววาลีบุญลืมบุญล้อม วาลีบุญล้อมนางสาวนิพารัตนวาน วาลีบุญล้อมครับ นิพารัตนวานครับเชิญเลยครับ วาลี54สองรอบสุดท้ายใช่ไหม
น่ะนะฮะ จะได้จับป่ะ
นิพาครับ
มีชื่อปะเนี่ย
นายทรงเดชสร้อยทอง ทรงเดชสร้อยทองนางสาวสุภาพร น่านโพศรี
เหลือ66 ไง
สุภาพรน่านโพศรี
เหลือ 66
นายสุพจน์รัตขันติชัยทรงเดชไม่ได้ครับ สุภาพรครับ สุพจน์ครับ สมบัติ นางสมบัติดิ่งลำหรือเปล่าไม่แน่ใจ66ครับ สุพจน์ครับสุพจน์ครับ66ครับได้ครับ66ได้เชิญด้านนู้นเลยครับล็อกสุดท้ายใช่ไหม ใครไม่ได้จับต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ สมบัติครับดิ่งลำ
เหลือล็อกเดียว
สำเนา หนึ่งล็อกสุดท้ายธนาพร รัตหลายหรือเปล่า ธนาธรอัดหลาย สิริยาบุญศรี สิริยาบุญศรีชื่ออะไรครับ
ล็อกสุดท้าย <laughs> จะได้จับปะเนี่ย
สุริยาบุญศรีครับสุริยาบุญศรี
คนที่เดินไปตะกี้นึกว่าไม่ได้แล้ว
ประภารัตน์ศรีวิจัย
66อ่ะ เดินออกมาแล้วอ่ะ
นางสาวประภารัตน์ศรีวิจัย
หลบรถหลบรถ
ประภารัตน์ใช่ไหม
โอ้
ระวัง เจ็บไหมเนี่ย
มะพร้าวพริกเจ็บ
ยืนนั่งก่อนไหมครับ นางอุณนา ใช่ไหมครับ พิมพ์พุ่มบุญชูพิมพ์พุ่มบุญชูใช่ไหมครับ อุณนามีไหมครับชูมือหน่อยครับเชิญครับ
เราอยู่ใบสุดท้ายเลยเนี่ย ได้
นางทิติรัตน์ชัย นางทิติรัตน์ครับชัยวิสาร ชัยวิสารทิติรัตน์ครับ
เห็นชื่อเราก็ยังดี
392
<laughs>
นางสาวขวัญเรือน เลื่อนสำราญ นางลินดาลุ่งกิจไพบูลย์ ลินดาครับลินดาอยู่ไหนครับ นางสาวกนกการ ชม กนกการชมภูนุชใช่ไหมครับกนกการใช่ไหม อันนี้กนกการใช่ไหม นายประสิทธิ์ ดีวัน
มาลุ้นกันใครขึ้นได้
ประสิทธิ์ครับ ประสิทธิ์ดีวัน ประสิทธิ์ครับ
อยู่กลางๆ
กฎชมนนางสาวกฎชมนพรหมดินหรือเปล่าใช่ไหมครับ
แล้วพี่
นางสาว
เขาจำไม่ได้คนหน้าใครไม่รู้
เรวดี
คนหน้าผู้หญิงผู้ชายจำได้ไหม
สุนทราวิทย์ใช่ไหมครับ
ผู้หญิงมั้ง เราจะอยู่กับหมายคน
นายสายัน
8 ที่ 9
นายสายันวรคุณ สายัน
เดี๋ยวเราไปนะเอาไว้เนี่ย
เชิญครับ
รู้ยิ่งกว่าใบแดงเนาะ
ล็อกสุดท้ายใช่ไหม
โอ้ย แขนนั้นเนี่ยขอบคุณหลายๆ เหลือกี่ใบเนี่ย เหลือกี่ใบ ฮะ ใบสุดท้ายใช่ไหม
มีชื่อเราอ่ะ
เราอยู่14ผม13อ่ะ เอา อยู่13อ่ะ
ป้ายหมายเลข16ยังอยู่ไหม นิสาซา พีซีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมอ่านผิดผมขออภัยนะครับ นิสาครับ ทศพลครับทศพล วิธีเจริญ ลักษณกโยชุ่ม เดี๋ยวใครจับได้หมายเลข16เฮดังๆเลยนะฮะ ทศพลครับ แล้วก็รักชนก ใช่ป่ะครับ พี่91ไม่ใช่16พี่ ได้ครับได้16ครับ หมดแล้วครับใครไม่ได้จับขออภัยด้วยนะครับ ใครไม่ได้จับเดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันใหม่นะครับล็อกสุดท้ายเชิญด้านในเลยครับ
อะไรอ่ะ เรียบร้อยล็อกสุดท้าย
16ครับ
ไม่ได้จับเบอร์กับเขาเลย
รถอีซูซูนะครับบต791
เอา อยู่ด้วยกันไม่ได้จับเหมือนกัน ได้จับไหมน่ะ ไม่ได้จับเลย
แม่ก็ไม่ได้